เขาพระมีสูงเด่น สวยใสไหลเย็น น้ำตกสวนใหม่ งามเลิศล้ำธรรมชาติ หาดอ่าวเคย ประทับใจเที่ยวเกาะทุ่งนางดำ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านช่วง Bird Eye View วันนี้ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่นี่ค่ะรพสตบ้านเตรียมตำบลคุระอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาค่ะ วันนี้นะคะจอยจะนำคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆของชมรมผู้สูงอายุแห่งนี้ค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราตามมาดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เรานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
ข้างในคนเยอะมากค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มแต่เด็กในครรภ์มารดาจนย่างสู่วัยชรา เด็กทุกคนเกิดมามี
ครับวันนี้จะมีกิจกรรม ทางแพทย์ของโรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์มาออกหน่วยตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวานความดัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับของเราก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการตรวจวัดความดัน ตรวจเบาหวานในผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน
คุณผู้ชมคะ คุณยายคนสวยอย่างนี้ทายสิคะอายุเท่าไหร่ 85 แล้วค่ะ คุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ ที่นี่ให้บริการแบบใกล้บ้านใกล้ใจค่ะ โดยจะมีทีมสหวิชาชีพ อสม รวมถึงแกนนำผู้สูงอายุ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เขาได้รวมตัวกันออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้จะก็ได้อยู่กับคุณยายเชยอินทสูตรนะคะ ซึ่งคุณยายนะคะ ตอนนี้อายุ 95 ปีแล้วค่ะ คุณผู้ชม เหลือเชื่อจริง ๆ เลยค่ะ แต่ว่าคุณยายยังมีสุขภาพที่แข็งแรงเลยค่ะ คุณยายคะปั่นผือมั่งนี่เขาก็มาเยี่ยมวันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจนะยังเชื่ออยู่เลยนะ กี่ปีแล้วนี่ กี่ปีแล้ววะ
เก้า เก้าสี่เก้าเก้าหกเลยอยู่
เออไอ้นั่น เห็นไหมคะคุณผู้ชมสุขภาพกายและสุขภาพใจคุณยายยังแข็งแรงอยู่ค่ะ นี่ไม่ใช่ 80 ปีนะคะ แต่ 90 ปียังแจ๋วเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจะเจออสมท่านหนึ่งค่ะเขาเยี่ยมมานานแล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่าเขาอายุเท่าไหร่คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
89
โอ้โห 89 ค่ะ คุณผู้ชม
แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี
พี่สาวคะเวลามาเยี่ยมคุณยายนี่จะทำอะไรบ้างคะ
ก็มาวัดความดันมาตรวจสุขภาพอะไรให้ ก็ประเมินภาวะสุขภาพจิตว่ามีความเครียดไม่เครียดนะคะ
แล้วออกให้ออกกำลังกายอะไรบ้างไหม
ก็มี ให้ยืดแขนยืดอะไรแบบนั้นเนี่ยก็ ถึงก็ได้มาเยี่ยมนี่ก็รู้สึกว่าสบายใจ
เอาไว้ใจนะ
ก็ผู้สูงอายุก็เขาก็ดีใจที่ว่ามีอาสาสมัครมาเยี่ยม
ค่ะน่าภาคภูมิใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
วิถีไทย เมืองสุขภาพดีสู่วิธีคนไทย80ยังเจ้าแต่ปีบดังป้าป้าป้า ช่วยกัน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับภาคส่วนท้องถิ่นค่ะ ท่านคะในภาคส่วนของท้องถิ่นเนี่ยมีการสนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุของคุระบุรีอย่างไรบ้างคะ
ภาคส่วนท้องถิ่นก็สนับสนุน ชมรมผู้สูงอายุ และออกตรวจเยี่ยม ผู้สูงอายุในพื้นที่ ร่วมกับอสมและเจ้าหน้าที่ของอนามัยบ้านเตรียมครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของท้องถิ่นก็ได้สนับสนุนงบประมาณจัดงานวันผู้สูงอายุทุกปีครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชม ภาคส่วนท้องถิ่นยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเรามีครอบครัวตัวอย่างในการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เรามาพูดคุยกับคุณลุงคุณป้ากันดีกว่าค่ะ ป้าเอิญคะป้าเอิญปลูกผักอะไรบ้างคะ
ปลูกฟักทั่วค่ะหรือปลูก มันแก้ว ปลูกราชนิดค่ะผักสวนครัวค่ะที่ป้าปลูกนี่ไม่ได้ฉีดยาเลย เพราะว่าคุณหมอที่นี่ดีด้วยนะคะแกแนะนำทุกอย่างไม่ว่าแต่ว่าอะไร
อือหือถ้าเป็นอย่างนี้คุณลุงคุณป้าสุขภาพดีอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะกายะ กายะค่ะตำบลจัดการสุขภาพของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะมีเยอะแยะเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือนวัตกรรมเชือกอวนสายใยรักค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากเชือกอวน เมื่อเชือกอวนนี้ทำประมงเสร็จสิ้นแล้วว่าเราจะทำยังไงให้การออกกำลังกายได้ โดยไม่ต้องไปซื้อหามาตลาดนะคะสิ้นเปลืองนะคะ เราก็ในชุมชนของเราใน ชมรมของเราก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะรพสตเตรียมคิดค้นกันขึ้นมาว่าเอาเชือกอวนนี้แล้วก็ขวดน้ำที่เหลือวัสดุที่ว่าดีกว่าเราไปทิ้งใช่ไหมคะเอามาทำเป็นนวัตกรรมในการออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยประหยัด เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงด้วยค่ะ
ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยคบ
นอกจากนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ก็คือกิจกรรมการนวดแผนไทยจอยเมื่อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมมานวดกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะป้านาค ป้านาคคะในศูนย์นี้เขามีกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
นวดแผนไทยแล้วก็สอนให้ลูกๆหลาน
อ๋อ เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นเหรอคะ
ๆก็คุณมานวดก็ ฝรั่ง พม่า
อ๋อ พม่าก็มาเหรอคะ
มีทุกชาติเลย ทุกประเทศเลยนวด
แล้วป้านาคคิดค่าบริการยังไงอะคะ
แล้วแต่เขาจะให้
และนี่ก็พม่าด้วยใช่ไหมป้านาค
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะน้องจอย นี่พี่เปรี้ยวเองค่ะ
อ๋อไม่ใช่พม่า จะขอนวดบ้างดีกว่าคุณผู้ชมพูดหลายเทคแล้วเมื่อยปากพี่เปรี้ยวออกไปเลยไป สุดยอดจริงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมมีสาวๆสวยๆมานวดอย่างนี้โอ้หาที่ไหนได้แล้วคะ
ถึง80 ปียังแจ๋ว
ท่านคะในส่วนของสาธารณสุขอำเภอเนี่ยมีส่วนสนับสนุนและให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุในพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
ครับเราก็มีนโยบายต่างๆหลายหลายนโยบายนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนาชมรมศักยภาพของผู้สูงอายุของอำเภอคุระบุรีนะครับ ซึ่งเราให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นความเข้มแข็ง เรื่องที่2ก็คือพัฒนาคลินิกในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุของโรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์นะครับ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับ ทุกๆ ภาคส่วนนะครับทำให้การดำเนินการต่างๆ ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอคุระบุรีนะครับ สามารถที่จะ ตอบรับนโยบายของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ตอบรับนโยบายของกระทรวงนะครับ ครับน้องจอยที่สำคัญเราจะนำพาอำเภอคุระบุรีเข้าสู่เมืองสุภาพดี 80 ปียังแจ๋วครับ
ค่ะในส่วนของรพสตนะคะเราจะดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบครบทุกด้านไม่ว่ากายจิตหรือสังคมต่างๆนะคะโดยที่เราจะมีอสมนะคะเป็นแกนนำหลักนะคะในการดูแลสุขภาพ เจ้าหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะคะ และเราจะเน้นให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้มีการแลกเปลี่ยนนะคะในสังคมนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความสุขทางด้านจิตใจนะคะความเป็นอยู่นะคะเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีทุกๆด้านนะคะ นอกจากนี้นะคะเราจะเน้นให้ผู้สูงอายุนะคะได้มีการรวมกลุ่มกันในการสร้างสุขภาพตนเองนะคะมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆในการที่จะดำรงชีวิตในแต่ละวันนะคะและเราก็เน้นนะคะกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยการจิตอาสามีการเยี่ยมบ้านในผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยหรือผู้สูงอายุที่เรียกว่าผู้สูงอายุติดเตียงอะค่ะเราจะมีการเยี่ยม จะมีแกนนำผู้สูงอายุที่ออกไปเยี่ยมนะคะมีของที่ระลึก โดยที่มีภาคีเครือข่ายต่างๆก็คือเช่นสมาชิกอบต.นะคะนายก หรือภาคีเครือข่ายทั่วๆไปนะคะในพื้นที่นะคะเข้าร่วมกลุ่มกันในการที่จะหาเงินทุนตรงนั้นในการช่วยเหลือผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ
ท่านผู้ชมคะอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือกิจกรรมการตีกลองยาวเพื่อสุขภาพค่ะ ว้าว สุดยอดจริงๆเลย จะอยากตีมานานแล้วค่ะ
ค่ะนอกจากจะมีกิจกรรมการเล่นกลองยาวเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีกิจกรรมการเล่นหนังตะลุงด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะที่นี่ต้องการที่จะสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ และลุงเพียรนะคะ ก็เป็นผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นปักใต้ของเราค่ะ คุณลุงเพียรคะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากเพราะนี่ได้สอนให้เด็กๆรุ่นหลังนี่อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มาจะสอนมาหลายชุดแล้ว
อ๋อค่ะ เด็กเยอะไหมคะ
ก็ สอนตั้งแต่คนใหญ่ตั้งแต่อยู่ทางนู้นออกโรงไปได้ไปแสดงกันได้แล้วนี่รุ่นล่าสุด
อืม
ก็ภูมิใจว่า เราได้ถ่ายทอดให้เด็กไว้มันจะหมดไปแล้วเพราะว่าหนังตะลุงเดี๋ยวนี้ เป็นหนังเพลงทั้งนั้นบทบาทไม่มีเลยนี่จะสอนให้แบบ
อืม ค่ะ
ของเก่าอะการเดินรูปการรบ
อืม
ท่าทางบทบาทหนังนี่เล่นเป็นบทบาท
ค่ะ
ไม่ใช่หนังพูดกันผมเคยเล่นจอหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่ง คนเดียวเล่นอยู่เดือนหนึ่งเลยที่เพชรบุรี
สุดยอดจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นปักใต้ของเราค่ะสุดยอด
พี่จอยเอ้ยไกลเทพจังหูแล้วหนุ่ยหิวข้าวแล้ว
คุณผู้ชมคะน้องเขาแซวระยะเผาขนอย่างนี้ใจก็เขินสิคะ
ภาพดีสู่วิถีคนไทย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมที่หลากหลายที่ทางรพสตเตรียมก็จัดสรรมาให้พวกเราทุกคนที่นี่เขาสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สารคดีพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีค่ะ Bird Eye View สัปดาห์นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
น้องจอยเขาไม่ดรัมเมเยอร์กันนะเขาออกกำลังกายไม้พอง
อ๋อค่ะค่ะ
ไม้พองไม้พอง
ค่ะค่ะได้ เอาใหม่เอาใหม่ สุขภาพดี80 ปียังแจ๋ว
ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัยออกกำลังกายนั้นแหละดี ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยวและกินผักลดเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้นหยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้นน้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน